คุณพ่อยูจีนสโตเนอร์ วิศวกรสุดเนิร์ดที่หน้าตาอาจดูเรียบร้อย แต่ไอเดียโหดร้ายมาก ยูจีนสโตเนอร์ เกิดปี หนึ่งเก้าสองสอง ไม่ได้เรียนสายวิศวกรรมอาวุธ เรียนจบอะไรแบบช่างๆทั่วไป ทำงานในโรงงานเครื่องบิน เลยรู้จักวัสดุเบาๆ เขาเป็นคนที่สนใจพวกกลไกเครื่องจักรมาก จนวันหนึ่ง ได้เข้าทำงานกับบริษัทอาร์มาไลท์ที่มีภารกิจว่าทำปืนให้เบา เหมือนของเล่น แต่ยิงได้จริง เขาจึงคิดค้น เอ อาร์ สิบ ปืนต้นแบบ เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมขนาดใหญ่ ใช้กระสุน เจ็ดร้อยหกสิบสองคูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรเนโต เอ อาร์ สิบห้า รุ่นเล็กลง เบา คล่องตัว ความเนิร์ดของสโตเนอร์ที่เปลี่ยนโลกอาวุธ ใช้วัสดุอลูมิเนียมแทนเหล็ก ทำให้ลดน้ำหนักของปืนได้มาก ใช้โพลิเมอร์ในหลายส่วน ทำให้ปืนยิ่งเบามากขึ้น ระบบแก๊สแบบ Direct Impingement ทำให้ปืนไม่มีชุดแก๊สลูกสูบที่ใหญ่ ช่วยลดน้ำหนักปืนได้อีก ส่งผลให้ควบคุมปืนได้ง่าย พูดแบบง่ายๆก็คือ ยูจีนคือผู้ชายที่ใช้ความเนิร์ดเปลี่ยนโลกปืนยูจีนสโตเนอร์ วิศวกรสุดเนิร์ดที่หน้าตาอาจดูเรียบร้อย แต่ไอเดียโหดร้ายมาก ยูจีนสโตเนอร์ เกิดปี หนึ่งเก้าสองสอง ไม่ได้เรียนสายวิศวกรรมอาวุธ เรียนจบอะไรแบบช่างๆทั่วไป ทำงานในโรงงานเครื่องบิน เลยรู้จักวัสดุเบาๆ เขาเป็นคนที่สนใจพวกกลไกเครื่องจักรมาก จนวันหนึ่ง ได้เข้าทำงานกับบริษัทอาร์มาไลท์ที่มีภารกิจว่าทำปืนให้เบา เหมือนของเล่น แต่ยิงได้จริง เขาจึงคิดค้น เอ อาร์ สิบ ปืนต้นแบบ เป็นปืนไรเฟิลจู่โจมขนาดใหญ่ ใช้กระสุน เจ็ดร้อยหกสิบสองคูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรเนโต เอ อาร์ สิบห้า รุ่นเล็กลง เบา คล่องตัว ความเนิร์ดของสโตเนอร์ที่เปลี่ยนโลกอาวุธ ใช้วัสดุอลูมิเนียมแทนเหล็ก ทำให้ลดน้ำหนักของปืนได้มาก ใช้โพลิเมอร์ในหลายส่วน ทำให้ปืนยิ่งเบามากขึ้น ระบบแก๊สแบบ Direct Impingement ทำให้ปืนไม่มีชุดแก๊สลูกสูบที่ใหญ่ ช่วยลดน้ำหนักปืนได้อีก ส่งผลให้ควบคุมปืนได้ง่าย พูดแบบง่ายๆก็คือ ยูจีนคือผู้ชายที่ใช้ความเนิร์ดเปลี่ยนโลกปืน